อ่ะสบายดีทุกคนเนาะ นี่สิพามาเฮ็ดยาระบายพี่น้อง เก็บแช่เก็บไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยาระบายที่ว่าบำรุงร่างกายเนาะ สิมีหนึ่งขิงสามฝานพี่น้อง สองบักพริกสามเม็ด สามกระเทียมหนึ่งกีบพี่น้อง สี่อ่า มะนาวเจ็ดฝานเด้อพี่น้องเด้อมะนาวที่ว่าเปรี้ยวๆห้าเกลือ กับชูรสพี่น้อง แต่ว่าห้ามใส่ตำห้ามตำแต่ว่าให้กัดเป็นเม็ดจั่งซี้เลย มันจั่งสิเป็นยาพี่น้อง ขิง นี่พี่น้อง ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ อืม สุดยอดเลย อ่ะนี่พี่น้อง พามากิน กินแบบนี้เลยพี่น้องเป็นยาระบายเด้อพี่น้องเด้อเกลือ มะนาวเจ็ดฝาน พริก แล้วก็ขิง ขิงสามฝานพี่น้อง แล้วก็ใส่คำโตๆเลยพี่น้อง มะนาว เจ็ดฝาน พริก พริกหนึ่งเม็ด ขิงหนึ่งฝาน กระเทียมหนึ่งลูก กระเทียมหนึ่งหนีบพี่น้อง เกลือ แบบนี้เลยพี่น้อง อืม เป็นยาระบายสารดีพี่น้อง พริก มะนาว ขิง พี่น้อง อืม น้ำย้อยจวดๆพี่น้อง น้ำมะนาว น้ำมะนาว น้ำขิงย้อยจวดๆ เป็นยาระบายที่ดีพี่น้อง ล้างลำไส้ แช่เก็บไว้เลยพี่น้อง เป็นยาล้างลำไส้ กินได้ทุกวันดีหลายพี่น้อง มันเป็นวิตามินซี เนาะ วิตามินรวมกินให้ครบ Very good.